สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะได้มาถ่ายทำประเพณีตั้งธรรมชาวไทยใหญ่หรือชาวล้านนานะครับ จะมีจ้างฟ้อนลำแต่ละหมู่บ้านมาฟ้อนมาลำกันนะครับ ผมประเพณีสืบทอดกันมายาวนานนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยงามนะครับ ผม ตั้งบนนี้อยู่ข้างบนถ่ายมาข้างล่างจะเห็นวิวสวยมากนะครับ ผมท่านใดอยู่ ประเทศไหนจังหวัดไหนเชียงตุงเอ่ยกรุงเทพเอ่ยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ อยากมาเที่ยวมาชมวัดพระธาตุดอยงามแห่งนี้ อยู่ข้างบนถ่ายตอนค่ำตอนกลางคืนวิวจะสวยมากครับ ผมจะมองเห็น ท่าขี้เหล็กเอ่ยเชียงแสนเอ่ยนะครับวิวเนี้ยมองไปเห็นไกลมากครับ ผมอ่านี่ก็เป็นในวิหารนะครับ เป็นพระเจ้าองค์ที่สวยมากนะครับ ในวิหารก็ดูสะอาด สะอาดดีนะครับอ่าต่อไปเราก็ <coughs> ต้นเงินเรานะครับ เราก็มาถวายให้เจ้าสติหลวงเรา เจ้าอาวาสแห่งนี้ก็ได้มา ปันศีลปันปอนนะครับเขาเรียกว่าปันศีลปันปอนเราก็มาฮับศีลฮับปอนเปิ้นนะครับ ผมก่อนจะเปิ้นปันศีลปันปอนนะก็ถ่ายทับเปิ้นให้น้อยนะครับเขาก็ยกมือไหว้เปิ้นแห อันนี้ก็เป็นพระเจ้านะครับอันนี้แท่นที่เปิ้นจะไปเทศธรรมนะก็ตั้งธรรมจะมีวัดแต่ละวัดนะครับ มาเทศธรรมนี่เนาะเปิ้นฮ้องว่าเทศธรรมนะครับเทศนาธรรมนะครับผม